โอ้โห ดูนะเพื่อนๆ ถ่านติดไฟ ลูกน้องตักเมื่อกี้มาไม่ทันโอ้โห สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะ วันนี้ มาสวัสดีกันยามเช้าเลย ตอนนี้ก็หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงเป็นเวลาเปลี่ยนกะนะครับ พอตอนนี้มารอเครื่องจักร มารอเครื่องจักรที่จะมาทำงานหน้างาน ตรงนี้อากาศดีครับเช้า เช้าวันนี้อากาศประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าช่วงเช้าเนี่ย กำลังแบบ กำลังดีอ่ะอากาศไม่ร้อน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะ ช่วงหน้าหนาวแต่ก็ใกล้จะหมดหนาวแล้วล่ะ แต่ภารกิจที่ได้ได้รับมาวันนี้สิมันมัน มันไม่มันไม่หนาวมันมันมันไม่เย็นเว้ย <laughs> ภารกิจที่ที่ได้รับวันนี้แม่งเป็นภารกิจที่ร้อน รู้ไหม ภารกิจอะไรเนี่ยดูข้างหลังนะ เห็นควันไหม เนี่ยบนหัวผมเนี่ย เห็นควันไหม เป็นภารกิจ เคลียร์พื้นที่ เป็นภารกิจเคลียร์พื้นที่ถ่านหินที่มันติดไฟนะ ถ่านหินที่มันติดไฟ คือเขาจะต้องการใช้พื้นที่ ตรงนี้ในการ เจาะระเบิด เราต้องเคลียร์วัสดุที่มันติดไฟเนี่ยออกจากพื้นที่ แล้วก็ วันนี้ผมก็พา พาลูกน้องมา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 ทำการเทรนนิ่งวิธีการ เคลียร์วัสดุที่มันติดไฟต้องทำยังไงอะไรยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ชมว่า ชมกันในคลิปนะว่า เราทำงานยังไงแบบไหน โอเคแล้วก็เดี๋ยว เพื่อนๆอยากจะดูไหมว่ามันร้อนแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ชมเดี๋ยวให้ดูว่ามันร้อนแบบไหนนะ ร้อนแบบไฟลุกอะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูอีกมุมกล้องหนึ่งโอ้โหนี่วัสดุนี่เยอะมากเลยนะคงจะทั้งวันนะวันเนี้ย คิดดูแล้วนะ แต่เราจะใช้เครื่องจักรเอ่อ แคท สามเก้าศูนย์ เอฟ มาตักนะวันนี้นะ เอาใช้เครื่องจักรเล็ก เครื่องจักรขนาดเล็กมามามา มาตักขนาดเล็กก็สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ เอฟ นี่ก็ เกือบเกือบร้อยตันแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ชมอีกมุมกล้องหนึ่งนะว่าวัสดุที่มันติดไฟมันติดไฟแบบไหน เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะ ดูเพื่อนๆดู แต่ว่าเราจะรื้อหมดเนี่ย เบิร์มที่มันใหญ่ๆเนี่ยรื้อทิ้งไปฝั่งนู้นหมดเลย แล้วก็อีกกองนี้กองปัญหา เพราะว่า กองนี้มันติดไฟ เพื่อนดูเนี่ย เอาเนื้อมาย่างกินได้เลยนะถ้าไม่ เพื่อนจะหาว่าวสันต์พาทัวร์วสันต์พูดเล่นๆเพื่อนๆดูไฟเนี่ยเห็นไหม ดูไฟเนี่ยมันติดแบบนี้เนี่ย มันติดแบบนี้ ที่เราจะต้องตักออกอะ เห็นเปลวไฟไหมนะ แล้วก็มันทั้งกองเนี่ย ทั้งกองนี่เลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ยาวไปจนถึงนู้นถึงรถแบคโฮไอ้ เอ่อหกศูนย์หนึ่งห้า นู่นนะ เพื่อนดูอะ เนี่ยจากตรงเนี้ย แต่กองตรงนี้ใหญ่ กองตรงนี้เยอะหน่อย แต่ถัดๆไปมันจะเป็นเบิร์ม มันจะเป็นเบิร์มแต่ก็เบิร์มใหญ่แต่ก็ เป็นเบิร์มที่ ติดไฟแล้วนะ เนี่ยเป็นภารกิจที่ผมจะต้องรื้อออกวันนี้ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมด แล้วผมก็พาลูกน้อง มา มา train นะ มา train แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ตักตักใส่รถดำนะวันนี้เราจะ ตักทิ้งลงไปลงลงหน้าผา ลงไปอีกอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผา แค่ ต้องการพื้นที่ต้องการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไม่ไม่ได้ตักทำ production นะครับวันนี้ แล้วก็วัสดุเนี่ย เราตักทิ้งไปทิ้งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้มันให้มันมอดไหม้ไปเองให้มันมอดไปเอง ถ้าเกิดมันมันไหม้หมดไอ หมดเชื้อมันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีแบบเหลืองๆอย่างนั้นนะอย่างอย่างข้างหน้าเนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ย เหลืองๆแบบเนี้ย หรือจะเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยเป็นขี้เถ้า กลายเป็นขี้เถ้า ฝุ่นตลบอบอวนหมดแหละเนี่ยวัสดุแบบเนี้ยเพราะว่ามันมันร้อน แล้วก็เราก็ ประสานงานไปกับเอ่อ หน่วย หน่วย safety นะครับ หน่วย safety แล้วก็ดับเพลิง แล้วก็เราเอารถน้ำมา standby เพื่อ เพื่อสเปรย์น้ำเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันมัน มันเยอะเกินนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเยอะเกิน แล้วก็ เอาหน่วยดับเพลิงรถดับเพลิงอะ มา standby ไว้เผื่อมีเกตมีเหตุฉุกเฉินนะครับ เป็น เป็นระบบ เป็นระบบ safety ในการปฏิบัติงาน ในวันนี้นะครับ แล้วก็มีการเซ็น เซ็นเอ่อเขาเรียกว่าเซ็น permission เซ็นอนุญาตในการทำงาน บุคคลที่เข้ามาทำงาน ทำงานชิ้นเนี้ย ทำงานพื้นที่เนี้ย ต้องเซ็นทุกคน โอเค เอาไว้เดี๋ยว ชมกันในคลิปครับว่าเราตักกันแบบไหน เรา ไฟมันลุกไหมมันร้อนขนาดไหน แต่ร้อนแน่ละ แต่ผมเองก็ จะอยู่นอกรถนะ แต่บางทีก็ต้องเข้าไปอยู่ในรถ เพราะว่า ต้องไปช่วยลูกน้อง ถ้าไม่เข้าใจเราก็ต้องไปไปทำให้เขาดู โอเคครับ ชมกันต่อ โอ้โห ดูนะเพื่อนๆ ถ่านติดไฟ ลูกน้องตักเมื่อกี้มาไม่ทัน โอ้โห ไฟลุก ชวดช่วง ต้องใช้ ไอ้นี่มา ใช้น้ำมามาดับ ก็ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องตักไอ้ที่มัน มันไม่ติดไฟถอยไป เมื่อกี้ลูกน้องตักก็เลยรีบมารีบเข้ามาช่วยตัก มันไฟมันเยอะเลยเข้ามาช่วยลูกน้องตัก ตอนนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยว ให้ลูกน้องตักไอ้ที่มันมันไม่ติดไฟ แล้วเดี๋ยวเรามาพรุ่งนี้ค่อยมาสางต่อ สางงานต่อ โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่ นะครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ยังอยู่ใน ในโหมดของการทำงาน เอ่อเคลียร์พื้นที่ ที่วัสดุมันติดไฟนะแต่ว่าวันนี้ คือเช้าเนี่ยคือฝนตก ฝนตกแต่มันเป็นสิ่งที่ดีแหละฝนตกในการทำงานกับ วัสดุที่ติดไฟ แต่ว่าเครื่องจักรผมวันนี้มีปัญหา คือเอ่อ control ข้างซ้ายไม่ทำงาน ตอนนี้รอช่างเข้ามา เอ่ เปลี่ยนมาปรับ control ให้มาทำ control ให้ จอยติ๊กข้างซ้ายไม่ทำงาน สวิงไม่ได้แล้วก็ใช้บูมใช้ใช้ arm ใช้ arm stick ไม่ได้ตอนนี้รอช่างอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพพื้นที่ในเหมืองตอนนี้เพราะว่าวัสดุมันติดไฟมันเกิดความร้อนเนี่ย ดูซิว่ามันเป็นยังไง เหมืองถ่านหินนะเดี๋ยวให้ชม แบบ เหมือนกับทะเลหมอก <laughs> ไปไปชมอีกมุมกล้องหนึ่ง ดูสิครับเพื่อนๆตอนนี้ ความร้อนเจอกับน้ำกลายเป็นไอ กลายเป็นไอ ในเหมือง ดูสภาพเหมือง ความร้อน เจอไอ นี่แทรกเตอร์ดันเดียว ดูฝุ่นที่มันร้อน โอ้ครับเพื่อนๆ ก็ช่วงรอ เครื่องจักรเครื่องรอช่างมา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 ซ่อม ซ่อมรถผมก็ เอาแทรกเตอร์มาดันเมื่อกี้แทรกเตอร์ดันแล้วก็มัน มันมีความร้อน พื้นที่มีความร้อนผมก็เลยเอา รดน้ำนะมาสเปรย์มาใส่น้ำ รดน้ำมาสเปรย์พื้นที่ดูเพื่อนๆดูสิเนี่ย ความร้อนเจอกับน้ำกลายเป็นไอละอองขึ้นไปเป็นไอขึ้นไป ร้อนมากครับ เนี่ยเอาน้ำใส่ลงไปหนึ่งถังอ่ะ หนึ่งถังของไอ้ รดน้ำตองเจ็ดของผม รดน้ำเอ่อตองเจ็ดแคทเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ แทงใหญ่อ่ะแทงแทงนี่กี่กี่หมื่นลิตรผมไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้ดูให้ดูให้ดู เนี่ย มันร้อนขนาดไหนอะแล้วมัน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 ไหม้มามันมันไหม้มัน มันไหม้มานานแล้วนะ มันไม่ใช่เพิ่งไหม้มาเป็นปีปีหลายปีแล้วด้วยเนี่ยยังยังไม่ยังไม่ดับไม่มอดเนี่ย ยังไม่มอดดับ หลายปี ดูสินะ พื้นที่ของผม พื้นที่การทำงานของผม มันก็จะยาวไปถึงนู้นเลยเนาะ ที่จะต้องเอาออกอะ เยอะมาก โอเค ลุยต่อ โอ้ยไฟ ตักขึ้นมาก็เป็นไฟอย่างนี้เลย วันนี้ขับเองนะครับไม่มีลูกน้องครับวันนี้ ดูครับเพื่อนๆ ฝุ่นคลุ้งไปหมดนะครับ อันนี้คือเจ้า หกศูนย์หนึ่งห้า บี นะครับ หกศูนย์หนึ่งห้า บี มาช่วยอีกหนึ่งตัว แต่ว่า หกศูนย์หนึ่งห้า บี เนี่ยคือรถคันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันเนี่ยเอามาตัดแรมนะครับ มาตัดแรม ตอนแรกก็คือตัดแรมเพื่อที่จะเอาเอารถดัมลงไปวิ่ง แล้วก็ตักวัสดุใส่ดัมใส่ตองเจ็ด วิ่งไปเทบนเอ่อ ลานเทนะครับ แต่ว่าตักไปตักมา คือข้างล่างเนี่ย มันร้อนมาก มันร้อนมากเหมือนอย่างที่เห็นตอนนี้คือวัสดุนี้เป็นฝุ่นหมด ก็เลยต้อง หยุดตักใส่ดัมนะครับ แล้วก็ ตักทิ้งไว้ข้างๆ แต่ที่เห็นเนี่ยคือ เป็นผู้หญิงขับนะครับเนี่ย เจ้า หกศูนย์หนึ่งห้า เนี่ย เป็นผู้หญิงขับ ซึ่ง บริษัทได้รับพนักงานใหม่เข้ามา แล้วมาได้สักพักหนึ่งเอามาให้ผม train training ผมก็มาทำการฝึกหัด ผู้หญิงคนนี้ก็ตอนนี้ ถือว่า สุดกว่าสุดกว่าเอ่อพนักงานผู้ชายบางคนนะครับ ว่ารับเข้ามาชุดนี้คือประมาณสิบคน มีเธอคนนี้เป็นเป็นเป็นเบอร์หนึ่งในทีมถือว่าฝีมือนี่จัดจ้านน่าดู แล้วก็หัวใจนี่เกินร้อยหัวใจเกินร้อย หัวใจเกินร้อยเท่าที่อยู่กับเธอมาเนี่ยนะคือหัวใจเกินร้อยในการทำงาน สุดครับสุดครับ สั่งงานครั้งเดียว จบเลย สุดยอดมาก เป็นผู้หญิงชาวโมซัมบิกนะ สุดยอด ส่วนแทรกเตอร์คันนี้ก็เป็น ดี เก้า นะครับ ดี เก้า แทรกเตอร์คันนี้ก็เพิ่งเปิดแกะกล่องมาเมื่อไม่ไม่กี่เดือนนะครับ เป็นเครื่องจักรใหม่เข้ามา เป็น ดี เก้า นะครับตัวนี้ คือ ในโปรแกรมในใน plan งานของเราเนี่ยคือจะใช้พวกเอ่อ ดี แปด ดี เก้า จะอยู่อยู่หน้าขุด อยู่หน้าขุดแล้วก็จัดการปรับพื้นที่อะไรต่ออะไรเนี่ยคือ ดี สิบ นี่จะใช้อยู่บนเอ่อ dumping area จะใช้บนลานเทนะครับ ดี สิบ ดี เก้า อยู่บน dumping area ส่วนเอ่อหน้าขุดเนี่ยใช้ D ดี แปด ดี เก้า ดี เจ็ด ดี แปด ดี เก้า ในการปรับแต่งแล้วแต่สภาพพื้นที่งานนะครับ เพิ่งนำเข้ามาเอ่อหก หกตัวนะครับสำหรับเอ่อ ดี เก้า ชุดนี้ ครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงวันที่สามแล้วก็ในการตักวัสดุ ถ่านหินที่ติดไฟนะครับ ส่วนวัสดุโซนนี้เนี่ยคือเป็นวัสดุที่ติดไฟเยอะมากที่สุด ในโซนนี้ ก็ต้องใช้รถน้ำมาช่วยนะครับไปมามาช่วยในการเอ่อสเปรย์บางครั้งที่มันติดไฟติดไฟมันมันมันเป็นมันเป็นแก๊สนะครับคือมัน มันลุกเหมือนกับเอ่อเหมือนกับแก๊สอะ เหมือนกับแก๊สคืออันตรายครับต้องใช้รถน้ำมาคอยคอยช่วยในการดับไฟแล้วก็ เอามาสเปรย์เอ่อ บรรเทาฝุ่นนะครับ เพราะว่าในในขอบเหมืองเนี่ยใกล้ๆกับขอบเหมืองนี่คือเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้ติดขอบเหมืองเลย ครับก็คงอีกหลายวันครับสำหรับ การตักถ่านติดไฟในโซนนี้นะครับก็ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องวสันต์พาทัวร์ด้วยนะครับเอาไว้คลิปหน้าจะเป็น อะไรยังไงเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับแล้ววสันต์พาทัวร์จะทำนำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลาบ๊ายบายครับผม